ก่อนที่จะโดนก้านคอเราต้องชนะ
มั่นใจครับ
อืม หลังจากโดนก้านคออะเรายังมั่นใจอยู่ไหม
ก็มั่นใจทุกไฟต์ทุกยกนะครับ
ทุกยกเลยลูกไหนที่เรามั่นใจอ่ะ
ครับ ก็ยกสามครับ เพราะผมทำเยอะ
อืม
ผมมาทำเยอะ
อืม
เดินเดินแทงเดินอะไรมาก
อืม
ครับ
คู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับไฟต์นี้
ก็มาแข็งแรงครับ
อืม
ล็อกเหนียวแน่นเหมือนกันครับ
เหนียวแน่น
ครับ
แต่เรามั่นใจจังหวะไหนที่เราชนะครับ ที่เราทำได้
ก็จังหวะมีช่วงต่อยหมัดแล้วก็แทงจังหวะแทงเขา
อืม
แทงเขาแน่นๆสองคำสองสองคำดอกอะครับ
อืม แล้วเห็นคู่ชกเป็นไงตอนนั้นพอเราทำได้
ก็เห็นเห็นอาการมันถอยลงนิดนึงเขาก็เลยมั่นใจขึ้นมาเยอะ
เออ มีอาชีพเท่าไหร่ไฟต์นี้
ก็หมื่นหมื่นกว่าบาทสองหมื่นก็
สองหมื่นเนาะ
น่าจะ ครับ
เมื่อกี้หลังจากชกมา
ก่อนก่อนชก
ก่อนหน้านี้เราเป็นมวยในสังกัดใครครับ
สันติอุบลครับ
สันติอุบล
ครับ
ใช้ไฟเตอร์ไฟต์แรก
แล้วก็นายหัวมิตร
ใช้
ครับ
ไปใช้ไฟเตอร์มวยไทย
ไฟเตอร์ไฟต์แรกไหม
ครับ
แต่ล่าสุดเมื่อกี้จ่าเจตบอกว่าจะมาเป็นของจ่าเจตแล้วเป็นไง
ก็ ครับ ก็ผมอยากอยู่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 ครับ
อยู่กับจ่า
อยู่ ครับก็ซ้อมผมซ้อมที่นั่นก็
อยู่กับจ่าเป็นไงซ้อมอยู่กับจ่า
การฟิตซ้อมก็ดีครับ แต่ว่าช่วงนี้ช่วงหลังมาไม่ได้ซ้อมมานานครับสามปีได้ครับ
อ๋อ หยุดไปนาน
หยุดไปนานก็กลับมามาซ้อมอีกสองอาทิตย์ประมาณสองอาทิตย์
อืม
ครับซ้อมน้อยด้วย
วันนี้ชกประกัดพิกัดเท่าไหร่วันนี้
ร้อยสาม
ร้อยสาม
ครับ
แล้วเที่ยวหน้าต้องร้อยสามเหมือนเดิมหรือว่าต่ำกว่านี้
ก็ผมจะว่าจะขอเพิ่มขึ้น
เอาจะขอเพิ่มเหรอ
ครับ
ทำไมอ่ะ
เพราะ ผมลดเยอะด้วย 7 โลภายนี้
อืม
คุมเจ็ดโล
ครับ
เอ็งหายไปสามปีเอ็งคุมเจ็ดโลเนี่ยนะ
ครับ
โอ้โห
ก็
ตายตาย
แล้วคิดว่าพิกัดไหนที่เหมาะสมเออ
หมดตั้งแต่ยกไหน
ก็ไปโดนตอนที่โดนก้านคอก็เริ่มแผ่วลงเยอะนิดนึงครับ
นั่นคือตอนยกไหน
น่าจะยก
สุดท้าย
ยกห้ายกสี่ได้ไป
ยกสี่ยกห้าอ่าแล้วลูกยกห้านี่เมาไหม
ครับ ก็มือนิดนึงก็ฟื้นขึ้นมาครับก็
แต่ว่าซุดลงไป
ทรุดลงเฉยๆ
ตะวันเตี้ยนิดเดียว
ครับผม
เอาเป็นไงอยากขอบคุณกันบ้างครับไฟต์นี้ครับ
ก็อยาก